ครับอาจารย์ครับ High Quality Development ของจีนมันคืออะไรครับอาจารย์
จริงๆ อันนี้เป็นธีมหรือสโลแกนนะครับที่สำคัญที่สุดของรัฐบาลจีนตอนนี้นะครับ
ครับ
จริงๆผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังถ้าไปเปิดฟังนะฮะสุนทรพจน์ของไม่ว่าจะเป็นท่านสีจิ้นผิงนะครับผู้นำจีนหรือว่านายกหลี่เฉียงเนี่ยเวลาไปพูดที่ไหนเนี่ยจะต้องพูด คำนี้นะครับว่าเขาสนใจ การพัฒนา ที่คุณภาพสูงนะครับความหมายก็คือไม่เน้นปริมาณ
อืม
เน้นคุณภาพ
อืม
นะครับ ก็จริงๆเนี่ยมันเป็นคล้ายๆสิ่งที่จะสะท้อนว่าไม่เหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะ
อืม
อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นเศรษฐกิจขาดแคลนนะครับเราไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีของผลิตอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเน้น ผลิตเราเน้นปริมาณ
อืม
นะครับอันนี้ก็คือที่สมัยก่อนนะครับคุณวารินเราคุยเรื่องเศรษฐกิจจีนเราจะบอกตัวเลข จี ดี พี นะครับโต สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ เอ่อมันเป็นเรื่องของเอ่อปริมาณการผลิตปริมาณของพลังทางเศรษฐกิจ เอ่อแต่ว่าตอนนี้สีจิ้นผิงบอกว่าไม่ต้องโตสูง ไม่ต้องโตมากแต่ขอคุณภาพนะครับเอ่อทีนี้มันก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะคุณภาพเนี่ยแปลว่าอะไรนะคุณวาริน
อืม อืม อืมอืม
เอ่อซึ่งจริงๆมันมีอย่างน้อยเอ่อสองเรื่องเลยนะสำคัญในคำว่าคุณภาพนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือไฮเทค
ครับ
นะครับเรื่องที่สองก็คือสีเขียว
อืม
นะครับเอ่อสองอันเนี้ยเอ่ออยู่ในความหมายของ High Quality Development ของจีนนะครับ
ครับไฮเทคเนี่ยเห็นภาพชัดนะครับแต่ว่าสีเขียวเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับที่มาจากจีนแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าจีนเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ออกมานำในเรื่องของการประกาศความชัดเจนเรื่องของ Carbon Emission ด้วยนะครับอาจารย์ก่อนหน้านี้แซงหน้าประเทศที่พัฒนาไปแล้วหลายๆประเทศสหรัฐอย่างเงี้ยนะครับก็ยังยังตามจีนไม่ทันในเรื่องของการ ออกมาแสดงจุดยืนเรื่องของ Carbon Emission นะครับอาจารย์
คือมันเคยมีเรื่องเล่าครับ คุณวารินและท่านผู้ฟังว่าประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยเคยพูดกับผู้นำจีน
อืม
นะครับ บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนจีนเนี่ยกินใช้นะเท่าในในเอ่อเท่าเทียมกับคนอเมริกันนะครับหมายถึงว่าเอ่อกินใช้เหมือนคนอเมริกันเนี่ยโลกจะไม่พอที่จะเลี้ยงคนจีน ก็คือมันจะใช้ทรัพยากร มหาศาลมากใช่ไหมครับต้องใช้น้ำมันเท่าไหร่ต้องใช้
อืม
พลังงานเท่าไหร่นะครับทรัพยากรในโลกมันจะไม่พอที่จะรองรับได้นะเพราะว่าคนจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน นะครับ
ครับ
แต่ สิ่งนี้เนี่ยความหมายของ จีนก็คือบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็จะกินใช้เหมือนคนอเมริกันไม่ได้
อืม
ในความหมายว่าไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีคุณภาพชีวิตที่ที่ ดีเหมือนคนอเมริกันไม่ได้นะครับแต่หมายความว่าเราต้องเป็นพลังงานสะอาดแล้ว
อือฮึ
เราต้องอ่าเราเราจะไปใช้พลังงานเอ่อเอ่อถ่านหินนะครับเอ่อไปใช้เอ่อรถยนต์เหมือนคนอเมริกันเนี่ยมันคงจะไม่ไหว
อืม
แต่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราใช้รถยนต์ อี วี ถ้าเราใช้พลังงานสะอาด เอ่อโลกอาจจะอยู่ได้นะ นะครับ
อืม
เอ่อแต่อันเนี้ยมันมันเป็นเรื่องเล่าที่ที่เขาเล่ากันเอ่อค่อนข้างบ่อยว่าเอ๊ะจีนเนี่ย เอ่อมันมีด้วยว่าว่าจะทำยังไงให้โลกอยู่ได้คุณวาริน
อืม อืมครับ
นะครับ เอ่อแต่ว่าอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นเอ่อนโยบายของสีจิ้นผิงเพราะมันเขียนใส่ไปในรัฐธรรมนูญ
อืม
เอ่อคนไม่ค่อยรู้นะครับคุณวารินว่าไอ้ตัวนโยบายเรื่องนี้ High Quality Development เนี่ยมันมันเป็นเป้าหมายที่เขียนลงไปในรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยมีบอกว่าปีเอ่อสองพันห้าสิบเนี่ยจีนจะต้องเป็นประเทศที่แข็งแกร่งเอ่อรุ่งเรืองอะไรเนี่ยแต่ว่ามันมีอันนึงด้วยนะครับว่าสิ่งแวดล้อมดีใส่เข้าไป
อืม อืม
นะครับก็เลยเป็นที่ผมกำลังเล่านี่แหละว่าความหมายเขาเนี่ยเขาเขามักจะเปรียบเทียบสโลแกนว่าเหมือนกับสมัยก่อนเขาเป็นเด็กอ้วน
อืม อืม
นะครับอ่ากินเยอะไขมันเอ่อพองนะครับแต่สุขภาพไม่ดีตอนนี้เขาอยากจะเนี่ยลดความอ้วนคุมน้ำตาลเอ่อทำให้เป็นคนแข็งแรงนะครับเอ่อแล้วก็เป็นคนที่เอ่อสะอาดด้วยนะครับสิ่งแวดล้อมดีด้วยนะครับ
อืม อืม อืม
เอ่อมันก็อยู่ในความหมายนี่แหละไฮเทคกับเอ่อกรีนนะครับเอ่อซึ่งก็เลยเป็นเป็นตัวเอ่อนโยบายการพัฒนาที่สำคัญในปัจจุบันของรัฐบาลจีนนะครับ
อืม เอ๊ะอาจารย์ครับนี่ประกาศมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตัว High Quality Development ของจีนเนี่ยครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะเห็น Janet Yellen ก็ดีหรือว่ายุโรปก็ดีใช่ไหมครับที่ออกมา วิพากษ์วิจารณ์อุปทานที่ล้นตลาดของจีนนะว่าว่าจีนเนี่ยผลิตเยอะเกินไปอ่ะ
โอ้ครับจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้นี่เป็นสโลแกนของสีจิ้นผิงเอ่อมาหลายปีแล้วครับคุณวารินไม่ใช่เรื่องใหม่
อืม
นะครับเอ่อและจริงๆเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาด้วยล่ะจากภาพเศรษฐกิจของจีนเพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่ติดตามเศรษฐกิจจีนเนี่ยผมว่าเรากังวลนะครับว่ามันจาก สิบเปอร์เซ็นต์ มันเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ จาก แปดเปอร์เซ็นต์ มันเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ เอ่อตอนนี้ต้องทะเลาะเถียงกันว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่จะไหวไหมนะครับทำได้ไหมนะครับมันลดลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามจะบอกเนี่ยก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาไม่ต้องการปริมาณ
อืม
นะครับเขาต้องการคุณภาพเอ่อจริงๆอันนี้เป็นนโยบายตั้งแต่สีจิ้นผิงขึ้นมาเลยอะนะครับก็คือเขามีธีมว่าเขาไม่ต้องการปริมาณแต่เขาต้องการเอ่อคุณภาพนะฮะเป็น
อืม อืม
high quality
อืม
เอ่อ development แต่ว่ายิ่งตอนนี้ยิ่งพูดมากขึ้น นะครับเพราะว่าแต่ว่าก็ต้องพยายามที่จะอธิบายด้วยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงโตต่ำ
อืม
กว่าที่หลายฝ่ายคาดนะครับมันก็เลยมันก็เลยมาถึงไอ้ประเด็นที่คุณวารินตั้งไว้นี่แหละโอกาสและความเสี่ยงของนโยบายนี้
อืม อืม
นะครับว่าว่ามันมันไม่ใช่ไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับคุณวาริน
อืม ครับ
เอ่อเพราะว่าเอ่อมันมันก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะเอ่อนโยบายเนี้ยมันจะส่งผลกระทบ เอ่อมากน้อยแค่ไหนเอ่อต่ออัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม
และอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
อืม
เอ่อจริงๆแล้วนะครับเอ่อกับเสถียรภาพทางการเมืองเสถียรภาพทางสังคม
อืม อืม
นะครับเอ่อเพราะว่าจริงๆเนี่ยบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินมีคนบอกว่าเอ๊ะประเทศจีนเนี่ยนะครับเอ่อถ้าโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าแย่มากแล้วนะครับอาจจะมีคนตกงานเยอะอาจจะเลี้ยงคนไม่ไหว นะครับเพราะว่าเคยโตกันมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนก็อาจจะเริ่มไม่พอใจรัฐบาลหรือเปล่า นะครับเอ่อดังนั้นเนี่ยเอ่อมันก็เลย เนี่ยผูกโยงกับข่าวที่เราเห็นว่าเอ๊ะคนตกงานมากขึ้นไหมเศรษฐกิจจีนไม่ดีหรือเปล่ามีปัญหาอสังหาริมทรัพย์ไหมนะครับ เอ่อแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นข่าวอีกด้านหนึ่งว่าเอ๊ะจีนเนี่ยไปไฮเทคจีนมีรถยนต์ อี วี
อืม
เอ่อจีนกำลังจะไปดวงจันทร์ใช่ไหมครับนี่ก็มีกลับมาจากดวงจันทร์นะครับเอ๊ะมันก็ดูดูเป็นภาพที่ซ้อนกันอยู่นะระหว่างจีนที่ไฮเทคขึ้นกับจีนที่โตช้าลง
อืม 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 อืม
นะครับ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็มีคำถามเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะนโยบายเนี้ยนะครับมันจะ balance ยังไง
อืม
ให้ไม่กระทบเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็สังคม และขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายนะครับของการที่เป็นเศรษฐกิจที่
อืม
คุณภาพสูงในความหมายว่าเทคโนโลยี ขั้นสูงแล้วก็ สะอาดก็คือเป็นสีเขียวได้ด้วยนะครับ
ครับแล้วแล้วคือสรุปแล้วการที่อเมริกาก็ดีหรือว่าตะวันตกก็ดีอ่าออกมาวิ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 พากษ์วิจารณ์จีนว่าผลิตเยอะเกินเนี่ยไอ้ตรงนั้นคือมันเป็นจุดประสงค์ทางการเมืองใช่ไหมครับหรือว่าทางด้านของการที่จะพยายามหา อ่าข้ออ้างในการที่จะกีดกันจีนใช่ไหมครับ
คือคืออันเนี้ยมันมีเอ่อสองสมมุติเราพูดถึงสองอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับ เอ่ออุตสาหกรรมแรกเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมพลังงานสะอาด
ครับ
ที่ที่แน่นอนมันเป็นเป้าหมายของเขาใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า
อืม อืม
high quality development เนี่ยอันนึงก็คือเรื่องนี้แหละ
อืม
นะครับ เอ่อทีนี้อุตสาหกรรมพลังงานสะอาดเนี่ยเมื่อมันเป็นเป้าหมายของเขาเขาก็ผลิตเยอะคุณวาริน
อืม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 เข้าใจ
ก็คือเขาก็ผลิตรถยนต์ อี วี เยอะผลิตแบตเตอรี่เยอะผลิตโซลาร์เซลล์เยอะ นะครับ
อืม
แต่อันเนี้ยเอ่อถ้าคุณวารินไปอ่านดีเบตของฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเถียงกันว่ามันใช้เกณฑ์อะไรที่บอกว่าผลิตเกินตัว
อืม อืม ม
เอ่อเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณวารินเมื่อกี้พูดถึงว่าจะอะไรนะครับจะต้องเอ่อลด ไอ้คาร์บอนเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันมีเกณฑ์อยู่นะ
อืม อืม
ว่าจะลดเอ่อคาร์บอนได้เท่านี้เท่านี้เพื่อจะป้องกันโลกร้อนเนี่ยเราจะต้องใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นเท่านี้เท่านี้อ่ะ
อืม อืม
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังห่างไกลมากจากเป้าหมายนั้นถูกไหมฮะก็แปลว่าเรายังจะต้องโอ้คนจะอีกจำนวนมากเลยต้องใช้รถยนต์
อืม
อี วี เอ่อคนอีกจำนวนมากเลยต้องเปลี่ยนไปใช้โซลาร์เซลล์เราถึงจะได้ตามเป้าหมายนั้น
อืม
อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันมันจะผลิตเกินตัวได้ยังไงเพราะมันยังขาดอยู่อีกตั้งเยอะ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ถูกไหมคนในโลกยังยังจำเป็นจะต้องใช้สิ่งนี้มันน่าจะผลิตไม่พอใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ความหมายผลิตเกินตัวก็คือมีแต่จีนผลิตคนเดียวอ่ะชาวบ้านก็แข่งกับจีนไม่ได้อ่ะจีนผลิตได้ถูกจีนผลิตได้เยอะ
อืม อืม มันไปมันไปทำลายตลาดในประเทศเขา
นะครับอ่าแต่ว่าอุตสาหกรรม
<laughs> ไปแล้วมันกระทบกับการเมืองในประเทศเขามากกว่าอืมอืม
อ่าอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมยุโรปอุตสาหกรรมอเมริกาในในอุตสาหกรรมอันเนี้ยมันล้มหายตายจากหมด
อืม อืม
นะครับอ่ะแต่อันนี้ก็คือก็คืออุตสาหกรรมแรกนะครับ
อืม อืม
อุตสาหกรรมที่สองครับคุณวารินก็คืออุตสาหกรรมดั้งเดิม
อืม
เอ่อที่ตอนนี้คนพูดถึงเรื่องเหล็กใช่ไหมครับอ่าเรื่องโซลาร์เซลล์นี่ก็เป็นมาหลายปีแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นอุตสาหกรรมที่บ่นๆกันเยอะๆอยู่แล้วในอดีตนะครับว่าโอ้จีนเนี่ยผลิตเยอะเลยนะครับทำให้
อืม อืม
คู่แข่งจากประเทศอื่นเนี่ยแข่งขันลำบากนะครับผลิตมากเกินไปนะครับ แต่ แต่ทำไมตอนนี้มันถึงมีกระแสเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับก็เป็นเพราะการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ย มันกดดันให้รัฐบาลจีนเนี่ยไปกระตุ้นที่ภาคอุตสาหกรรม
อืม
เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยไม่สามารถจะไปกระตุ้นในเรื่องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานการสร้างรถไฟการสร้าง airport ได้เหมือนในอดีตนะครับเพราะว่าสร้างไป
ครับ
เต็มเมืองแล้วนะครับจะไปกระตุ้นกับการส่งออกก็มันมีสงครามการค้าอยู่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณวารินเป็นรัฐบาลจีนเนี่ยจะทำให้ได้เป้าหมาย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
คุณวารินก็ต้องไปเพิ่ม กำลังการผลิตน่ะ <laughs> ต้องไปเพิ่ม
อืม
อุตสาหกรรมอ่ะ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้ไอ้ตัวตัวปัญหาเรื่อง กำลังการผลิตที่มหาศาลของจีนเนี่ย มันเด่นชัดมากขึ้นท่ามกลาง
อืม
เอ่อ เศรษฐกิจของจีนที่เติบโตช้าลงนะครับ
ครับครับ ความเสี่ยงและโอกาสของนโยบายนี้แหละครับถ้าอย่างนั้นเอาทั้งในประเทศจีนและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคู่ค้าของจีนหรือว่าตลาดโลกด้วยอะครับอาจารย์ High Quality Development เนี่ย
ก็จริงๆก็คือก็คือสรุปมาจากเมื่อกี้เนี่ยแหละที่เราคุยกันใช่ไหมครับว่าอันหนึ่งก็คือมันมันจะกระทบเสถียรภาพ
ครับ ครับ
ทางสังคมกับการเมืองมากน้อยแค่ไหนเมื่อการเติบโตมันชะลอตัว
อืม อืม
นะครับเอ่อจริงๆเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเรื่องคาดเดาได้ยาก
ครับ
คุณวารินคือคือคุณวารินก็อาจจะตั้งเป้าหมายได้ว่าอยากจะไปไฮเทคแต่ว่ามันใครที่ที่ผูกขาดได้ว่าเราจะไปไฮเทคได้จริงอ่ะ
อืม
เอ่อไม่อย่างนั้นนะครับบริษัทอย่างโซนี่เอ่อบริษัทอย่างโนเกียใช่ไหมครับ
อืมอืม
มันก็คง คงไม่ไม่ไม่ประสบปัญหา
อืม
ใช่ไหมครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าสุดท้าย iPhone Apple จะชนะหรือใครจะชนะ
อืม
นะครับคือคือเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นสมรภูมิโชคเลือก
อืม
คุณวารินตั้งเป้าหมายได้เนี่ยแต่ว่าสั่งไม่ได้อะเรื่องอย่างเงี้ย
อืมอืม
นะครับอ่าก็คือก็คือความเสี่ยงของมันก็คือโอเคคุณบอกคุณอยากไปไฮเทค แต่ว่า เทคโนโลยีถ้ามันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย บางทีนี่มันพลิกเลยถูกไหมฮะ
อืมอืม
คนชอบยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมติอยู่ๆมันมีเอ่อเทคโนโลยีไฮไฮโดรเจนรถยนต์ไฮโดรเจนมันทำได้เนี่ย
อืม
รถยนต์ อี วี อาจจะตายเลยก็ได้นะคุณวาริน
อืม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 
ถูกไหมฮะ
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮ มันก็ไม่แน่เสมอไปนะเอ่อว่าอเมริกาหรือเปล่าที่จะไปคบเอ่อพบเอ่อสิ่งใหม่เปลี่ยนเกม
อืม
นะครับหรือว่าจีนอาจจะทำได้จริงก็ได้นะจีนอาจจะเป็นคนแรกที่ค้นพบเนี่ยเรื่องใหม่เปลี่ยนเกมอีกรอบนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่ามันมีความไม่แน่นอนอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะไฮเทคเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่สั่งได้อะครับคุณวาริน
ใช่ฮะ
มันไม่ใช่เรื่องที่สั่งได้กำหนดได้บอกจะเอาก็เอาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมฮะ
อืม
เอ่อมันก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันว่าเอ่ออเมริกาเขาจะไฮเทคกว่าเราไหมเขาจะเปลี่ยนเกมเราไหม
อืม
นะครับเอ่อจริงเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่อเมริกาคนเดียวนะครับญี่ปุ่นอินเดียทุกคนก็แข่งในสมรภูมิของไฮเทค นะครับ
อืมอืมครับ
อันนี้ก็ก็เป็นเป็นความเสี่ยงที่น่าคิดนะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็แน่นอนที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือเรื่องเอ่อของการผลิตของจีนที่เอ่อเกินตัว
อืม
นะครับซึ่งมันก็จะทำให้เกิดกระแสภาษาอังกฤษเรียก back backlash ใช่ไหมฮะก็คือกระแสโต้กลับ
อืมอืมอืม อืม
นะครับอะไรอย่างหนึ่งมันความสมดุลนะฮะคุณวารินพอสิ่งหนึ่งมันแรงสิ่งหนึ่งมันโอ้ล้ำ
ครับ
ฝรั่งเขาก็กลัวนะว่าอุตสาหกรรมเขาตายหมดสิ
อืม อืม
โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอนาคต นะครับเอ่อหรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมดั้งเดิมอุ้ยกลายเป็นว่าของคุณก็ยิ่งถูกยิ่งผลิตเยอะขึ้นเพราะว่าคุณจะกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับมันก็จะทำให้เกิดสงครามการค้ารอบใหม่ขึ้น
อืม
เอ่อซึ่งมันจะยิ่งดูไม่จืดนะครับถ้าโดนัลด์ทรัมป์ได้กลับมาจริงอย่างที่เราคุยกันในรายการนี้นะครับ
อืมอืมครับคือแค่ลำพังคำว่า high quality development แล้วเนี่ยมันก็มันก็เป็น relative term มันก็คือมันมันวัดได้ยากนะฮะคือแล้วมันไปเร็วอย่างที่อาจารย์บอกแล้วคือทุกประเทศก็ไปสู่ความ ความ มีเศรษฐกิจที่ เน้นคุณภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าผมมองว่ามันก็เป็นเชิงเปรียบเทียบอ่ะมันมันมันจะวัดความสำเร็จมันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่ว่าจะวัดได้ยังไงในเมื่ออาจารย์ก็บอกเองว่าเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปเร็วมากแล้วมันมีหลาย factor มันมีหลายปัจจัยมันมีเรื่องของการกีดกันทางการค้ามันมีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องกับโดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยีด้วยเหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นจีนจีนจะใช้มาตรการหรือว่าวิธีการบริหารจัดการแนวนโยบายนี้ยังไงครับอาจารย์
คือตอนนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเขาถูกกดดันด้วย
ครับ
คือเขาไม่ได้แค่กดดันตัวเองอ่ะคนอื่นก็กดดันเขา
อืม
นะครับปารินคือคือมีคนเล่าให้ฟังว่าเอ่อเนี่ยเขาเพิ่งประชุมตอนนี้เขาประชุม World Economic Forum กันที่ เอ่อเข้าใจว่าต้าเหลียน
ครับ
นะครับ เอ่อซึ่ง เอ่อเขาบอกว่ามีคำถามถึงนายกจีน
อืม
บอกว่าเอ๊ะ เอ่อทำยังไงเนี่ยทุกคนทุกคนกำลังรุมกินโต๊ะคุณเนี่ยสงครามการค้า
อืม ครับ
นะครับเอ่อนายกจีนเขาตอบว่าก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากว่าเราต้องเร่งที่จะทำไฮเทคเราให้สำเร็จอ่ะ
อืม
ต้องต้องทำให้ได้อ่ะต้องพัฒนา high quality development ให้เกิดขึ้นจริงอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่แค่ความฝันของเราแต่ว่าตอนนี้เราเราถูกกดดันด้วย
อืมอืม
นะครับ แต่ว่าความหมายที่จะบอกคุณวารินกับท่านผู้ฟังก็คือก็คือตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ
อืมครับ
เขาก็มีว่าเขา เขาตาย
อืม
นะครับ อันหนึ่งก็คือว่าเออมันก็น่าคิดนะว่าพอไปกดดันเขาแบบนี้มันก็เหมือนยิ่งกดดันให้เขาต้องทำนะฮะ
อืมครับแล้วผมว่า Green น่าจะเจอแรงกดดันน้อยกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้โลกพูดถึง climate change โลกพูดถึงอ่า going green แล้วก็พูดถึง sustainability เนี่ยแรงกดดันถ้าเกิดคืออาจารย์บอก high quality development มีทั้ง tech แล้วก็มีทั้ง green ใช่ไหมครับ green green น่าจะง่ายกว่าไหมครับสำหรับจีน
ไม่ไม่จริงอะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คิดว่ากรีนเนี่ยมันจะเป็น
อี วี
โอกาสทางเศรษฐกิจในอนาคต ใช่ไหมก็คือใครใครที่ได้ตลาดนี้ไปต่อไปคนนั้นก็โอ้ครองโลกสิทุกคนจะต้องเปลี่ยนไปเป็น
อืม อ่า
พลังงานสะอาด อ่าแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเริ่มต้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็บอกเฮ้ยห้ามซื้อของจีนนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไม่เหลือบริษัทอเมริกาบริษัทยุโรปนะ
เออ เออเป็นงั้นไป
ที่ทำเรื่องนี้ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่จีนหวังก็คือว่าถึงจุดหนึ่งคุณก็จะจะต้องยอมแพ้คุณก็จะต้องยอมใช้ของจีนเพราะของจีนถูกแล้วคุณอยากจะเป็นพลังงานสะอาด
อืม
นะครับแต่วันนี้คุณยังดื้ออยู่ใช่ไหมครับวันนี้คุณยังบอกเฮ้ยตอนนี้อย่าเพิ่งใช้ฉันจะได้ทำของฉันให้ได้ขึ้นมาแข่งกับจีน
อืม อืม
ครับอ่าแต่ว่าอันนี้ก็ก็สู้กันอ่าสิ่งที่ฝรั่งต้องเดิมเดิมเดิมพันก็คือฝรั่งก็ต้องเดิมพันว่าเฮ้ยฉันจะคิดสิ่งใหม่ที่เปลี่ยนเกมได้ให้ของจีนเจ๊งให้หมด
อืม
อ่าจีนก็ต้องเดิมพันว่าฉันอึดนะฉันสู้จนฝรั่งยอมแพ้ไปเองว่าสุดท้ายฉันก็ยอมจะใช้ของจีนเถอะถูกกว่าดีกว่า
โอ้โห อืม อืม
นะครับอันนี้ก็แข่งอยู่ครับคุณวาริน
แต่ลำพังตลาดของจีนเองก็ใหญ่พอที่จีนจะ สามารถที่จะดำเนินนโยบายนี้ต่อไปได้เอ่อโดยยืนบนลำแข้งของตัวเองไหมครับอาจารย์เพราะว่า ด้วยจำนวนประชากรก็ดีหรือว่าด้วยเอ่อ demand ที่จะเกิดขึ้นจากประชากรเหล่านี้ก็ดีอะครับ
ก็ถูกต้องครับความคิดของจีนก็คือเป็นแผนสามขั้น
อืม
ขั้นแรกก็คือเขาเขาไม่ต้องพึ่งใครเขาคนเดียวเขาก็พันสี่ร้อยล้านคนเขาก็ทำได้
อืม อืม
นะครับขั้นที่สองก็คือเขาขายประเทศกำลังพัฒนาทั้งหมด
อืม
อ่าสมมติมาเมืองไทยเนี่ยแบตเตอรี่จีนถูกกว่าแบตเตอรี่ฝรั่งอ่ะคุณจะซื้ออันไหนอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วขั้นที่สามก็คือสุดท้ายฝรั่งก็ยอมแพ้เองอ่ะต้องใช้ของจีน นะครับอันอันนี้ก็คือแผนสามขั้นของเขาอ่ะนะครับคุณวาริน
<chuckles> อืมอืมครับนะต้องคอยดูต่อไปนะครับแล้วเอ่อเมื่อเช้าผมก็เพิ่งจะอ่านข่าวเรื่องความสำเร็จในการกลับสู่เอ่อโลกของเนี่ยฮะยานที่ส่งไปดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะพลิก เอ่อโฉมหน้าใหม่ในศึกชิงพื้นที่ในอวกาศของจีนกับโลกตะวันตกยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ก็มันก็เป็นเรื่องไฮเทคนะฮะก็แสดงให้เห็นมันเป็นสัญลักษณ์มากกว่านะครับเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเอ้ยเห็นไหมเขาก็ไปดวงจันทร์ได้ไม่เหมือนไม่แพ้ตะวันตก
ครับ อ่า ครับครับ
นะครับแล้วเรื่องดวงจันทร์นี้มันสำคัญนะเพราะว่าสีจิ้นผิงพูดเลยนะในสุนทรพจน์ปีใหม่นะครับในสุนทรพจน์สำคัญต่างๆเพราะว่ามันเป็นในเชิงสัญลักษณ์มันมีความหมายมากนะครับสำหรับเขาว่าเออเขาก็เริ่มเข้าสู่การแข่งขันเรื่องเทคโนโลยีครับ
อืม ครับ